สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับทีมแนะนำเป็นร้าน Top Up Gamer เลยนะครับผมเพราะว่าถูกกว่าการเติมเองในเกม 10-15% นะครับเติมรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ 5-10 นาทีนะครับปลอดภัย 100% เพราะทางร้านใช้บัตรเลเซอร์แท้นะครับทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเช่น Free Fire ROV แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับหากสนใจนะครับแอดไลน์มาได้ที่ ID @topupgamer นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะรีบๆไปเติมกันนะทุกคน
แบบจะโดดเข้าหน้าต่าง เลยแบบโดยไม่ต้องปีน
Watch out!
เออแบบนี้แหละที่ต้องการ คือไม่ต้องมีปืนให้หรอกนะ จริงๆเอาตัวรอดเอาตัวรอดได้ คือไม่ต้องมีปืนให้หรอก คือไม่ต้องมีปืนให้หรอก แค่นั้นแหละ
สวย
ได้ละ
Don't give up. Your teammate.
ลงบ้าน
ช่วยเพื่อนก่อนละกัน เฮ้ยมันมีคนลงฟาร์มด้วย
อ้าวล็อกเฉย
ใครไม่รู้ เฮ้ยคนนั้นอะ แบบเฝ้าเสาให้อะไรเงี้ย
I'm recalling a teammate. Thanks.
กลับไป
Watch out!
อยู่นี่ตัวหนึ่งวะ
เห็นป่าว่ายังมีด่านชุบ ใช่ มีอยู่ สวัสดีคุณสอนเนี่ยเฮ้ย อู้ยิงไม่โดนหรอ ขอบคุณ35ดาวครับ คุณ จอจี้เหรอ <laughs> อ่านว่าไงอ่ะจอยเหรอ
คุณ โอเคครับ
<laughs> จอยจี้ เออ จอจีเฉย
ได้ไหมทันไหม
มันยิงหมดแล้ว
หมดใช่ไหมหมดใช่ไหม
ยิง ว่ามันน็อกเฉย
หมดไม่ทัน
ดีนะแบบเมื่อกี้เรามาแบบเงียบๆก็เลยรอด โอ้โหกระสุนในปืน เพื่อนเอาไปหมดเลย นี่กล่องนี้ยังไม่ได้เปิด หวังว่าจะมีคูณ4ให้นะ เฮ้ยมี M4 ด้วย
I got supplies.
เพื่อนเบอร์สี่เมื่อกี้ที่ไล่ไปมันตายปะ
เอา
อะไรนะ
ไม่ได้ยินเหมือนกันอยู่ข้างบนเปล่า
โอ้โหเหี้ยเต็มเลยว่ะ
Watch out!
สามตัวโอ้สี่ตัว
เหรอ
มันโดดมาใหม่วะ
อุ้ยหนูออก
เราดึงได้ปะ
หนูออก
ผมไม่ทัน เอาไปดึงพี่หน่อย เพื่อนมันลงมาใหม่นะครับ สี่ตัวเต็มเลย
ตาแรกของหนูอะเล่นโคตรเอ๋ออะบอกเลย
Watch out! Watch out!
เดี๋ยวผมโดดไปหา
บ้าน
Watch out! Watch out! I'm recalling a teammate. Thanks. I'm recalling a teammate. Thanks. Watch out! Watch out! Watch out!
ไปยิงหลัง
ว้าป่ะ
เพื่อนมี ตัวนึง
Watch out! Watch out!
จะไปช่วยยังไงเนี่ย
นะ จะตายแล้วเนี่ยอีกนัดเดียวร่วงเลยเนี่ย
ชุบได้ไหมอ่ะ
มาก่อนระวังบนเขานะพึ่ง
Watch out!
อยู่ข้างบ้านเนี่ย
ยาม
ยา ตายแล้วมียา
เอาแบ่งให้แบ่งให้แบ่งให้ เนี่ยแบ่งคนละอัน
เดินไม่
เพื่อนนะเพื่อน
เก็บ
ข้างบนรอดเหรอ
เฮ้ยบนเขามีสโมคขึ้น บนเขานั้นมีสโมกขึ้น
มีบ้านอีกตัวหนึ่ง
ไม่มีตัวมาลง
เอาเรื่อง อ๋อตี
ตัวโดดมาใหม่อ่ะข้างหลังเรา
เกมนี้เรียกว่าเดอะแบกได้ปะเนี่ย
ตายตายแล้วค่ะอีกหนึ่ง
บนเขานี่ก็มีนะ
เกมนี้เดอะแบกได้ปะเนี่ย
เฮ้ยที่ไงอ่ะ
ตัวตรงไหนวะพึ่ง
ที่มันเข้า
บนเขา เขาฝั่งข้างบนอ่ะ
ข้างหลังเราข้างหลังเราเออแถวนั้น
ตี้ใหม่ตี้ใหม่มา
เมื่อกี้เนี่ย
น็อกไปได้
เนี่ยมีตัวนึงน่าจะยิงผมหลังเนี่ยเดี๋ยว
ขอคูณ6ได้ไหม
นี่ไง
เอาแม่งก่อนละ
ตุยละ เฮ้ย โดนลัดคิว
Watch out! Marked a location.
นี่มีตัว
What the fuck เลยอะ
ในบ้านนี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ย ใครมาแย่งคิวผมเนี่ย ได้ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ใครยิงมา เออ
ไหนวะ
Watch out!
คุณแซมสั่งมาค่ะ เป็นงั้นไป ฮู้เขาหัว โอ้โหบนเขาเต็มเลยอะ
มีสองตัวนะฝั่งข้างหลัง
ไปไงวะเนี่ย
โอ้
มี
ไอ้เหี้ยต้นไม้นี่วะ ต้นไม้นี่
มาร์ค
นู่นน่ะ
ใช่แล้ว
ต้นไม้ไกลๆนู่นน่ะ
ต้นไม้ไกลๆด้วย มาเห็นแล้ว หายไปเลยหนึ่ง
สวยครับ
ร่วงอีกหนึ่ง
โอ้ยตัวหลัง บอดเนี่ย
ทุบตรงนี้แหละเพื่อนทุบตรงนี้ได้
ข้างในนี้ด้วย
ไม่รู้เหมือนกันเลยรู้เหมือนกันเลย
ตัวนอกตัวนอกนอกวงฝั่ง
Watch out!
อือ
สายวิ่งมาแล้ว
มาเต็มเลย
โอ้ย โอ้ย
Marked a location. Watch out!
บนเขา
ดันมาดิเนี่ยจริงก็ดันมาดิกลัวที่ไหนอะ
ช่วยผมได้อยู่ช่วยผมได้
กำลังชุบกันอยู่
7 วิบีบอะ
ทำไมพี่ตามไปละตัวนี้เดี๋ยวบนเขานี่แหละ
Watch out!
บนเขาข้างหลังเนี่ย เพื่อนเข้าวงได้มีรถเข้าวงไปเลยนะ
โอ้เดี๋ยวบนหินอีกตัวนึง เอิ้น ไปเลยไปเลยไม่ต้องชุบ ไม่น่าจะทันผมไม่มียา เอากระสุนไปบ้างเบอร์สองเบอร์หนึ่ง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนเบอร์สามเข้าวงไปเลย
เอากระสุนบ้าง
ทันป่าวนะ
ไหนวะ
ตุยไปซะ
ไม่ทัน
โอ้โหจะมารับเพื่อนละ
ไปทางนู้นเลยไปสามแยกนู้นเลย เต็มที่เลย โอ้ยบนเขาก็มี
Oh yeah.
ตุยแน่ๆวงบีบอีกแล้ว
6 0
โล่งจัดเลย รอดปะนะ ไม่รอดแล้วหนึ่ง
Awesome.
2-1อู้ มีแววชนะอยู่ ถ้าแบบ ถ้าไม่ตึงมากสองคนเนี้ย ถ้าสองคนนี้ไม่ตึงมากนะ คือต้องปิดตัวหนึ่งให้ได้เจอละ วิ่งลงมาเพื่อนวิ่งลงมา รอโล่งกว่านี้กัน หลังก้อนหินหนึ่ง อีกคนหนึ่ง อาจจะหวังไก่ได้อยู่นะ อีกคนนึงที่หาไม่เจออะ อีกคนนึงบ้านเหลืองโอเค เห็นละ เอาคนข้างบนก่อนรอเขาลงมา เฮ้ยวงบีบแล้วเพื่อน วิ่งละวิ่งละ เฮ้ย มาดิ ยี่ <laughs> โอ้กินไก่เฉย เหนียวไป
We are number one.
ผมก็มีนะลูกซองนะผมว่า
We're the best.
ใครว่าผมไม่มี <laughs>